คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐครับและสำหรับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียน ซึ่งจะนำเสนอเนื้อหาเพื่อสร้างการรับรู้ การขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข ลงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ของสพฐคือเป็นองค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุข เพื่อส่งตรงข้อมูลถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้เช่นเคยครับทุกท่านจะได้พบกับผมธีรัตน์รัตนถาครับ
และดิฉันสุชัญญาชมเทศ เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกร ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 7:30 น.ไปจนถึงเวลา 8 นาฬิกาค่ะ
และในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชม VTR
โครงการฝึกอบรมวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับจังหวัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1ไปรับชมกันค่ะ
สำนักงานลูกเสือจังหวัดสงขลาได้จัดการฝึกอบรมวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลา เขต 1 ส่วนที่ 2 นำโดยนายธันวา ลิ่มสถาพร หัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนางขวัญตาประสานสงฆ์และนางลัคนาเสริมสุข รองผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขต 1 โดยมีผู้เข้าร่วมจำนวน 40 คนจาก 15 อำเภอทั่วจังหวัดสงขลา การฝึกอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญ 3 ประการ 1. เพื่อพัฒนาความรู้ ความเข้าใจในหลักการของลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน 2. เพื่อเสริมศักยภาพในการเป็นวิทยากรแก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และ 3. เพื่อส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมจิตอาสาในสถานศึกษาและชุมชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ภายในกิจกรรมได้รับเกียรติจากวิทยากร ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ มาให้ความรู้เพื่อเสริมสร้างทักษะกระบวนการ และปลูกฝังจิตสำนึกในการทำความดีตามแนวพระราชดำริ สร้างพลเมือง จิตอาสาในยุคใหม่ให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนในสังคมไทย ตลอดระยะเวลา 4 วัน ผู้เข้ารับการอบรมได้ร่วมกิจกรรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยมีคณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิคอยให้คำแนะนำถ่ายทอดประสบการณ์ และปลูกฝังแนวคิดจิตอาสาให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง
และจาก VTR ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1กับโครงการฝึกอบรมวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ระดับจังหวัดนะคะ โครงการนี้นะคะได้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือ ให้เป็นวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โดยมุ่งเน้นการสร้างจิตสำนึกในการทำความดีตามแนวพระราชดำริ ผ่านกิจกรรมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ และถ่ายทอดหลักการจิตอาสา พัฒนาทักษะการเป็นผู้นำและเตรียมความพร้อมในการขยายผลสู่โรงเรียนและชุมชนในพื้นที่ เพื่อสร้างเครือข่ายลูกเสือจิตอาสาที่เข้มแข็งในระดับจังหวัดต่อไปค่ะ